ตอนที่ ห้า สำลักความสุขจนล้น ข้อมือของเสิ่นหลิวถูกรัดด้วยกุญแจเหล็กเงาวับ สะท้อนแสงไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์สีขาวสะอาดจนดูแสบตา เขาพยายามดึง แต่มันแน่นเกินไปจนขยับไม่ได้เลยแม้แต่นิ้วเดียว แผ่นหลังแนบอยู่กับพื้นเตียงสแตนเลสเย็นเฉียบ กล้ามเนื้อด้านหลังตึงรั้งจากท่าที่ถูกจัดไว้อย่างผิดปกติ เจิ้งซือหานยืนอยู่ปลายเตียง มองเขาเงียบๆโดยไม่เอ่ยสักคำ ใบหน้าเรียบสงบ แต่แววตากลับฉายแววบ้าคลั่งบางอย่างที่เสิ่นหลิวไม่เคยเห็นมัน เสื้อกาวแขนสั้นของหมอถูกปลดกระดุมช้าๆทีละเม็ด จนเผยแผงอกแน่นที่เคยบดขยี้เขาเมื่อคืนเผยออกมาภายใต้แสงไฟ เสิ่นหลิวเบือนหน้าหนีเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่มันคือความเสียดเสียวในท้องน้อยที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว คุณบอกว่าต้องการรู้ความจริงใช่ไหม หมอพูดขณะใช้ฝ่ามือแตะหัวเข่าทั้งสองข้าง ดันให้แยกออกจากกันช้าๆ เซินหลิวหอบหายใจ มือพยายามกำแน่นเพื่อควบคุมเสียงจากลำคอ แต่สัมผัสอุ่นจัดที่ไล่ผ่านต้นขาด้านในจนถึงขอบกางเกงในกลับทำให้เขาสะดุ้งอีกครั้ง ความร้อนจากมือเจิ้งซือหานราวกับแทรกผ่านเนื้อผ้าเข้าไปถึงผิวหนังข้างใน การบำบัดเริ่มขึ้นในช่วง ศูนย์จุดสาม วินาทีแรกที่ระบบประสาทรับรู้การรุกราน เสียงนั้นยังคงเยือกเย็นเหมือนกำลังบรรยายในห้องเรียน เจิ้งซือหานก้มลง ใช้ริมฝีปากแตะที่แนวกระดูก V-shape ของเขา แล้วลากลิ้นอย่างช้าๆผ่านร่องกล้ามเนื้อหน้าท้อง ลากขึ้นมาจนถึงช่วงลิ้นปี่ เซินหลิวเผลอร้องครางในลำคอ แม้จะพยายามเม้มปากแน่น อย่ากลั้นเสียง หมอพูดเสียงต่ำ ขณะยกมือข้างหนึ่งมาเชยคางเขาขึ้น เพราะเสียงคือสัญญาณที่ร่างกายยอมรับการควบคุม เซินหลิวหลับตาแน่น ร่างเกร็งจากความรู้สึกผสมปนเปที่พุ่งขึ้นมาทั้งร้อนและเสียดเสียว ราวกับวิญญาณและกายหยาบกำลังจะถูกแยกชั้นออกจากกัน กางเกงในสีดำถูกรูดออกในจังหวะที่หมอใช้ฟันขบเบาๆตรงขอบกางเกง เสียงเขาแทบหลุดออกมาในทันที ความรู้สึกถึงปลายนิ้วมือนุ่มๆสักๆที่แตะลงตรงจุดไวสัมผัสที่สุดของร่างกาย หมอเจิ้งไม่ได้รอคำอนุญาต ขณะเดียวกันก็ใช้ลิ้นลื่นๆแตะตรงปลายความร้อนลุ่มของเซินหลิว ลากช้าๆจนร่างสั่นระริก เซินหลิวกัดริมฝีปากตัวเอง เขาสั่นสะท้านทั้งตัว แต่ไม่สามารถหนีไปไหนได้เลย ผมจะเข้าไป เจิ้งซือหานละปากออก แล้วยกขาเขาข้างหนึ่งขึ้นเกี่ยวกับไหล่ตนก่อน ก่อนจะกดร่างโน้มเข้ามาแนบจนแผ่นอกเปลือยสะเพ สัมผัสกับผิวเนื้อเปลือยอุ่น เซินหลิวสะดุ้ง แต่แรงกดจากสะโพกของหมอเจิ้งที่ขยับเบียดเข้าในแนวกลางร่างกาย ทำให้เสียงสะอื้นหลุดออกจากลำคออย่างห้ามไม่ได้ คุณไม่ได้อยากรู้เรื่องอูซินหรอก ใช่ไหม หมอกระซิบ ขณะเจิ้งซือหานลืมตาขึ้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ขณะสะโพกของหมอเจิ้งขยับเน้นช้าๆ รุนแรงเป็นช่วงๆ ความรู้สึกเจ็บซ่านสลับกับความเสียวหวาบวูบจากการถูกเติมเต็มแบบแน่นจนแทบจะฉีกออก เซินหลิวลืมตาขึ้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงครางแรกหลุดออกจากลำคอพร้อมกับจังหวะเน้นลึกจากหมอเจิ้ง เอ่อเสียงครางขาดขาดหายหาย คล้ายกับว่าลมหายใจถูกตัดตอนกลางอากาศ ทุกแรงกระแทกที่กดลงมาในร่างเขา คือแรงกระทุ้งที่กะไว้แล้วอย่างแม่นยำ เน้นตรงจุดที่เสียวที่สุด กดซ้ำตรงร่องเดิม ที ที และถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนเสียงครางเปลี่ยนจากสั้นๆ เป็นยาวลากเหมือนจะขาดใจ อา อืออะได้โปรด เบากว่านี้ แต่ก็อย่าหยุด ร่างทั้งร่างของเซินหลิวถูกกดแนบกับเตียง เสียงเนื้อกระแทกเนื้อสะท้อนในห้องราวกับจงใจให้เขาได้ยินมันดังพอ ที่จะทำให้เขารู้ว่า เขากำลังถูกใครบางคนครอบงองจริงๆ ข้างในเขาตึงแน่นจนเหมือนจะแตกออก ร่างกายกลับไม่มีแรงแม้แต่ต่อต้าน มีแต่เสียงครางที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และความรู้สึกดีอย่างบ้าคลั่งที่ไหลทะลักเข้ามาใส่ไม่หยุด เออ หมอ เออ เออ เสียว
เขาร้องเจ็บ แต่ในเสียงเจ็บนั้นกลับเต็มไปด้วยความร่านที่ซึมออกมาจากกระดูกสันหลัง เมื่อความเสียวลามขึ้นไปกัดกินเส้นประสาททีละชั้น เจ็บ เสียว เจ็บ เสียว แน่น แต่ดีจนเขาไม่รู้จะร้องคีย์ไหนแล้ว ริมฝีปากเขาสั่นงึมงำอยู่หลายคำ ก่อนจะกัดปากแน่น สูดหายใจเข้าสุดปอด แล้วเอ่ยประโยคหนึ่งออกมาในจังหวะที่หมอเจิ้งกดตัวลงลึกสุดจนเขาร้องลั่น หมอ เออทำแบบนี้กับอูซินด้วยหรือเปล่า และแทนที่หมอเจิ้งจะหยุด แรงกระแทกกลับหนักกว่าเดิม สะโพกที่เคลื่อนเข้าออกอยู่ในตัวเขา ขยับแน่น รุนแรง และกดลึกลงไปกว่าเดิมจนเขาสะอื้นพร่า ร้องลั่น เอะเอะอะเสียงเฉินเหยิงเงยหน้าขึ้น แทบจะพร้อมกับที่หมอเจิ้งโน้มตัวลงจูบที่ซอกคอ เสียงหอบจากปลายจมูกอีกฝ่าย แตะกับซอกคอเขา แล้วกระซิบเบาๆชิดผิวหนัง แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ เสียงนั้นนุ่มนวลแต่แฝงไว้ด้วยแรงบีบบังคับบางอย่าง ที่ทำให้ขาทั้งสองข้างของเขาสั่นระริก ร่างกายที่ถูกรุกรามจากทางด้านหลัง สั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ ข้างในแน่นจัดจนต้องขมิบตอดรุนแรงในจังหวะที่หมอขยับเข้าออก และเสียงกระแทกที่ดังต่อเนื่อง ก็ค่อยๆ ปิดเสียงเหตุผลทั้งหมดในหัวลงไปทีละชั้น ทีละชั้น เขาไม่คิดแล้วว่าอูซินอยู่ที่ไหน เขาไม่คิดแล้วว่าเหตุผลที่เขามาที่นี่คืออะไร ความเสียวที่บดเบียดแน่นอยู่ที่บั้นท้าย จนเขาแทบขาดใจตายนี่ต่างหากคือของที่ไม่ต้องค้นหา อ่า เออ อ่า เสียงครางขาดสะบั้นอีกระลอก ร่างกระตุกจนเตียงสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด แม้ริมฝีปากจะยิ้มพึมพำออกมาจากความเสียวสุดขีด อืมอ่ะ หมอ อาจารย์ เก่งครับ เสียงแหบพร่ากระเสาแถบเป็นเสียงลมหายใจที่หลุดรอดจากการถูกกระแทกซ้ำซ้อน สุดยอด สุดยอดเลยครับอึ อ่ะ เขากัดริมฝีปาก มือที่ถูกล่ามไว้สั่นเกร็ง ขาทั้งสองข้างงองุ้มบีบเข้าหากันเพราะความเสียว แรงกดของหมอเจิ้งไม่หยุด มันยังคงขยับอยู่ในตัวเขาเหมือนเครื่องจักรที่ไม่มีวันดับ หมอ หมอครับ อ่า ผมจะไม่ไหวแล้ว เสียงครางราวกับอ้อนวอน แต่กลับเต็มไปด้วยความติดใจอย่างน่ากลัว หมอเจิ้งเพียงกระซิบตอบด้วยเสียงต่ำข้างใบหูเขา ดีมาก แสดงว่าคุณเริ่มเข้าใจแล้ว ร่างของเฉิงหลิวสั่นสะท้านอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะขาวโพลน ราวกับข้างในระเบิดออก พร้อมกับเสียงสะอื้นครางสุดท้ายที่กลั้นไว้ไม่ไหว อ้า เสียงครางของเฉินหลิวยังไม่ทันจาง หมอเจิ้งก็ขยับสะโพกถี่รัว จนเสียงเนื้อกระแทกกันดังไม่หยุด ปัก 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 ราวกับว่าร่างทั้งร่างของเขาจะละลายหายเข้าไปในช่องทางรักส่วนนั้น เจิ้งซือหานกดตัวตนของเขาแน่นค้างไว้ บางจังหวะก็ควงเอวตัวเกรงค้างปากก็ร้องครางไม่ขาด ร่างสูงโน้มลงบดแนบจนอกแนบกันแน่น กล้ามแขนแข็งแรงสองข้างกดเชิญหลิวไว้ จนขยับไม่ได้เลยสักนิด แรงกระแทกสุดท้าย แรงจนเหมือนจะทะลวงให้ทะลุเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง อึก เฉินหลิว อ่ะ อืมซีด เสียงของหมอเจิ้งแตกพร่า แหบต่ำแทบไม่ฟังออกว่าเป็นเสียงของใคร เฉินหลิวหลับตาแน่นพลางหายใจขาดเป็นช่วงๆ อ่ะ หมอครับ หมอ แล้วทุกอย่างก็หยุดลงในจังหวะที่สะโพกหมอเจิ้งฝังลึกสุดทาง ร่างสูงกระตุกแรงหนึกๆ เหมือนกระแสไฟฟ้าช็อกเข้าเส้นประสาท เฉินหลิวรู้สึกถึงของเหลวอุ่นข้นที่ระเบิดพุ่งเข้ามาข้างใน ความอุ่นและกลิ่นคาวบุรุษนั้นทะลักล้นจนไหลออกร่องก้น หมอเจิ้งซบหน้าลงบนไหล่ของเขา หายใจถี่รุนแรงทั้งร่างสั่นระริก เพราะการถึงจุดสุดยอดที่ปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ ทุกหยาดอารมณ์ถูกปล่อยออกมาอย่างถึงที่สุด อ่ะ อ่ะ เสียงของหมอเจิ้งดังลอดไรฟัน มันไม่ใช่แค่การปลดปล่อย แต่มันคือเสียงของผู้ชายที่กำลังแตกละเอียดอยู่ในตัวอีกคน พุ่งกระฉูดออกมาอย่างที่เขาไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป เชิญหลิวร้องครางสั้นๆ สั่นไปทั้งตัว ข้างในเขาตอดรัด แทบจะบีบสิ่งที่หมอเจิ้งแตกเข้าไปให้ไหลออกมา เอ็นท่อนม้าของหมอเจิ้งยังปักแน่นแช่คาอยู่ไม่ขยับ เขากระชากลมหายใจ เสียงหอบของเขาทั้งคู่ผสมกันในอากาศ หมอครับ ผม ผมรู้สึกเหมือนจะขาดใจตายเลย เฉินหลิวเอ่ยเสียงเบา ริมฝีปากซีดแต่เปื้อนรอยยิ้มจาง หมอเจิ้งไม่ตอบ เขาเพียงซบอยู่ตรงนั้น ปลายจมูกกดเข้าซอกคอเฉินหลิว ลมหายใจอุ่นชื้น แล้วกระซิบเบาๆ ด้วยเสียงที่สั่นไหวแค่เสี้ยววินาที นายตายไม่ได้ ถ้าฉันไม่อนุญาต